สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้าน มาอีกแล้วครับผม ฝนตกหนักอีกแล้ว แล้วก็ ช่างมาพอดีนะครับผม ช่างทีมงานเจ๊จำปีนะครับผม โอ้ย นี่ลุงเดียก็ หลบฝนนะครับ มาตูมอีกแล้ว แล้วช่างจะ ทำงานได้ไหมเนี่ย มันตกเย็ดตกเย็ดแบบนี้อยู่ตลอดเลยครับ โอ้ยต้องวิ่งพาสายฝนไปแล้วนะครับ นี่ครับผมน้ำท่วมแล้วครับ วิ่งมาดูเด็กๆด้วยครับ น้ำท่วมเด็กๆเลย <laughs> กินเลยไม่เอาลูกไม่เอาสกปรก เดี๋ยวถ้อยเด็กๆก่อนครับ เออ อ่าตรงนี้ไม่โดนน้ำ นี่ครับมาถึงก็กินข้าวกินปลาแล้วจะได้ทำงานกันไหมเนี่ยครับผมสภาพแบบนี้ โทรศัพท์ของใครเคสสีเขียว ตั้งตากฝนอยู่โทรศัพท์ใคร นี่ ของพี่อ่ะเอาเนี่ยผมเก็บไว้ใต้นี่มันตากฝนอยู่
รอลุ้นรอลุ้น
<laughs> นี่มันตกเย็ดตกเย็ดแบบนี้มาหลายรอบแล้วนะเช้านี้ กินข้าวแล้วพี่
อ่า
แต่วันนี้เราไม่ได้เทปูนนะตั้งแต่แกแบบ
แกะแบบกับประกอบแบบ
อืม
รอเผื่อมีโอกาสได้เท
<laughs> เปื่อนนะ
เผื่ออีก
<laughs> โอ้
ถ้ามีโอกาสก็ได้เทถ้าไม่มีโอกาสไม่ได้เท
หน้าฝนนะ
ครับ
หน้าเบื่อหน้าผลงานก่อสร้างหน้าเบื่อ
หน้านี้ทำใจหน่อยเป็นโครงสร้างเรื่องงานหลวงต้องทำใจหน่อย
จำใจ ใช่ครับ
ถ้าก่อฉาบก็ยังพอได้มีหลังคา
ก่อฉาบมันอยู่ด้านในนะ
อ่า
<laughs> แต่ถ้าแบบนี้ได้อยู่นะ
ได้ครับได้ ผมได้แต่คนงานจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
<laughs> มันแต่เสื้อผ้ามันชื้นๆนี่มันก็ไม่ไหวไง โอ้ยอิ่มกันเรียบร้อยแล้ว อาบน้ำฝนก่อน นี่ครับ
อ่าผู้หญิงผู้ชายถอดกางเกงออก แต่จะบ็อกเซอร์ทำงานเด้อ
<laughs>
เหลือกางเกงในก็ได้ไม่เป็นไร กางเกงขายาวอย่าให้มันเปียก
ทำไรอ่ะทำไรอ่ะทำไรอ่ะ ทำไรอ่ะ ฮะ หืม ทำไร ตาปูก็ยังขาบครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนทั้งคู่ นะ
หลายผมเสียเวลา เมียผมเป็นตัวกลางหรอ ตามเมียพี่ช่วยแล้วเนาะ
โอ้ขยันจริงๆครับทีมงานเจ นั่นแฟนแกนะครับผมนะมาแต่ เจ้านะครับรอลุ้นแกว่ารอลุ้น มันตกยึดตกยึดแบบนี้มานานนะครับผมตั้งแต่เช้ามืดเลย นี่ จะกินข้าวกินปลากันเสร็จนะครับรอลุ้น รอลุ้น คือถ้าว่ามันตุ้มแล้วยึดตุ้มแล้วยึดแบบนี้มันก็ทำงานได้มือไม่เต็มตีนะครับผมเนาะ แน่นอนจริงแกครับ <laughs> ที่มาเจจำปีสุดยอดครับขยัน อืม นี่ครับพี่ดูบรรยากาศ นี่ถ้าเป็นโรงเรียนก็บอกให้พนักงานยึดแล้วครับ <laughs> สุดยอด แต่แกว่ามาลุ้นเอาหน้างาน